เดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรียนต้นแบบสุขบัญญัติค่ะนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของโรงเรียนสุขบัญญัตินะคะที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาได้มีการปลูกฝังให้เด็กนักเรียนค่ะ
ใช่ ค่ะ
มีพฤติพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องนะคะ ตามแนวทางสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการ จะทำให้พวกเขานะคะมีสุขภาพที่แข็งแรง ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆได้ค่ะ ซึ่งจังหวัดขอนแก่นนะคะ มีโรงเรียนที่ทำเรื่องนี้ได้จริง แล้วก็ทำมานานแล้วค่ะ และไม่มีการบังคับเด็กๆนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวงจังหวัดขอนแก่น กำลังลงมือทำอาหารให้คนทั้งโรงเรียนได้รับประทานในช่วงพักกลางวัน ซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะชีวิตที่ทางโรงเรียนสอนให้กับนักเรียนทุกคนทุกชั้น
เราก็มีการมาจัดกระบวนการเรื่องนี้โดยผ่านการเรียนรู้ Active Learning หรือสตรีมศึกษา โดยผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ให้เห็นให้ทราบถึงระบบเลยว่า อาหารมีประโยชน์ยังไง ต้องต้องทานให้ครบห้าหมู่ วิธีการลงทำแบบนี้เราไม่ได้ทำแค่ชั้นเรียนเดียว เราทำทั้งหมดตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก ทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วเขาก็ได้ปฏิบัติจริง ซึ่งวิธีการนี้ทำทำแล้วมันเห็นผล เด็กสามารถทานรับประทานอาหารได้ รับประทานผักเป็น ผักเนี้ยได้มาจากไหน ก็เกิดจากการเรียนรู้ที่เราลงปฏิบัติเช่นกัน ก็คือโรงเรียนมีการปลูกผัก มีการเลี้ยงไก่ มีการ เลี้ยงเห็ด เพาะเห็ด ทำมาเสร็จอาหารพวกนี้มาจากสิ่งที่เราทำเอง เด็กมีเกิดความภาคภูมิใจที่เขาได้ทำ ได้เขาพอเขาทำเสร็จเขารู้สึกดีใจว่าวันนี้สมมติเป็นเวรของพี่ป ห้า พี่ป ห้า ก็จะมีความรู้สึกว่าฉันภูมิใจนะได้ทำอาหารเลี้ยงเด็ก
โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวงเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในชุมชนแออัดริมทางรถไฟ นักเรียนส่วนใหญ่มีความขาดแคลนในทุกด้าน หลายคนครอบครัวแตกแยก ฐานะยากจน ผู้ปกครองไม่มีเวลาอบรมเลี้ยงดู เป็นผลทำให้เด็กๆไม่ได้รับการพัฒนาด้านจิตใจ และขาดทักษะการใช้ชีวิตที่ถูกสุขลักษณะ คณะครูจึงปรับรูปแบบการสอนที่ให้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน และปลูกฝังให้เด็กนักเรียนมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง ตามแนวทางสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการ จนได้รับคัดเลือกให้เป็นต้นแบบโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติของจังหวัดขอนแก่น
เรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่โรงเรียนจะต้องดูแลอีกขั้นตอนหนึ่ง ทุกอย่างที่มันเป็นกระบวนการเพื่อให้เด็กสำเร็จ หนึ่ง ก่อนที่ เข้ามาโรงเรียนเนี่ย ซึ่งในสภาพการตรงนี้ก็คือมีเรื่องของโควิดที่เข้ามานะคะ เราก็จะมีการสแกน จิงเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ มีการทำปฏิทิน แต่ละห้องแต่ละชั้นเรียนก่อนเข้าชั้นเรียน มีการพักเบรกลงมาล้างมือ ซึ่งให้มันทำให้เว้นระยะห่าง อะไรพวกนี้มันทำให้ผู้ปกครองเนี่ยมีความเชื่อมั่นที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวง
การสอนให้เด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด รักษาฟันให้แข็งแรง ล้างมือให้ถูกต้อง ทานอาหารสุกสะอาด ประกอบอาหารเป็น ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเป็น ล้วนเป็นสิ่งที่โรงเรียนแห่งนี้ทำจริงและทำมานาน จนกลายเป็นนิสัยที่หลอมรวมอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคน
เราไม่ต้องสอนในห้องก็ได้ ทุกอย่างคือศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวงทั้งหมดนะคะ เราก็เลยบอกว่าเออถ้าเราทำแบบนี้แล้วเด็กได้ สุดท้ายที่เราบอกว่าเออถ้าเด็กได้ได้อะไร ความสุขค่ะ เด็กได้ความสุข เด็กอยากมาเรียน เด็กอยากทำอาหาร เด็กอยาก รู้สึกภูมิใจว่าฉันมีโอกาสแบ่งปัน
ปกรณ์จินันทุยาถ่ายภาพ กิ่งการก้งซุย เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงาน